ประเด็นหนึ่งเนี่ยเรียกว่าแหม่จัดการแบบได้เด็ดขาดและก็รวดเร็ว
อืม
ตำรวจสอบสวนกลางครับหรือว่า ซี ไอ บี นะจับกระบวนการตุ๋นดาวรถใหม่ป้ายแดง
อืม
แล้วส่งออกไปนู่นฮะประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ อืม
อืม
ล่าสุดนี่คือต้องชื่นชมว่าจับได้มาแล้วแล้วเป็นหนุมานกองปราบอ่ะ
ครับ
โอ้โหอย่างนี้แบบอย่างเท่ไปจับเองเลยอ่ะ
อืม
ชุดนี้เคยเจอแล้ว
นะ
อืม
เออนี่
คือชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานค่ะมีการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย
ครับ
ยี่สิบเอ็ด จุดทั่วประเทศนะพี่เดียวนะกวาดล้างจับกุมได้
ครับ
ยี่สิบสาม ผู้ต้องหา โอ้เยอะค่ะ และก็ใน สอง ขบวนการหลอกดาวรถใหม่ป้ายแดง หนึ่งในจุดที่สำคัญผู้ชมคะ จุดนี้สำคัญคืออยู่ในพื้นที่ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จังหวัดตากอีกแล้วพี่อาร์มอืม
อ่าริมชายแดนเลย
ค่ะ เป็นบ้านพักของคุณรัตนาพร
นะ
หรือว่ารู้จักกันดีในชื่อเจรัตแม่สอด
อื้อหือ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาข้อหาร่วมกันฉ้อโกง และร่วมกันเป็นอั้งยี่ซ่องโจรด้วยค่ะ
พบหลักฐานอะไรบ้างฮะน้องอาร์มฮะ
ครับผมที่มาการบุกค้นบุกจับนะครับ เพราะว่าเขามีหลักฐานว่าเจรัตเนี่ยเป็นนายทุนว่าจ้างให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนเงิน ไปหลอกดาวรถยนต์ป้ายแดงตามศูนย์หรือโชว์รูมรถยนต์ต่างๆครับ
อืม
ก่อนที่จะเชิดรถเนี่ยส่งขายข้ามไปยังฝั่งประเทศเมียนมา ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมผู้ต้องหาพาเข้าตรวจค้นภายในบ้านพัก แล้วก็มีการดำเนินคดีนะครับ ตามกฎหมายหลายคนหลายจุดเลยครับคุณผู้ชม
อ
ครับโอ้เมื่อสักคืรู่นี้เห็นอะไรฮะเป็นอาวุธปืน
ม
อืม
อาวุธปืนสั้นนะฮะ ทางแมกกาซีนแล้วก็มีลูกโม่ด้วยนะครับนี่ก็เป็นความผิดหนึ่งละ
นี่นอกจากไปร่วมกันฉ้อโกงแล้วยังเป็นอั้งยี่ซ่องโจรนี่แสดงว่าต้องเข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพลนะพี่เดียวนะ
นะ เนาะ โอ้โหถึงขั้นนี้เขาเรียกว่าอะไรเจ
อืม
เจรัต
เจรัตแม่สอด ในพื้นที่ริมชายแดนจังหวัดตากครับแล้วก็ส่งข้ามไปที่เมียนมา
เออ
ปืนไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
นะ มีกระสุนพร้อมด้วย
โอ้โห
บ้านหลังก็ ใหญ่โตนะฮะแต่
เป็นสถานที่จอดรถแหละ
อืมต้องบอกว่าตัวผู้ก่อเหตุเองนะครับยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
อืม
อืม
นั่นนะฮะชั้นศาลศาลท่านตัดสินเนี่ยถึงจะรู้กันว่าเป็นยังไงนะตำรวจท่านก็พยายามที่จะรวบรวมหลักฐานหลังจากที่ว่ามีเบาะแส อ้าวชาวบ้านไม่มีเงินใช่ไหมมากู้ใช่ไหมนั้นอย่างนี้ คุณไปดาวรถมาแล้วกัน
ครับ
อืม
แลกเปลี่ยนเดี๋ยวให้ตังค์ ผลปรากฏว่าพอรถมาถึงแล้วนู่นส่งข้ามประเทศไปเลยอะ
อืม
แล้วข้ามไปตามกลับมามันยากอยู่แล้วนะ
อืม
ต้องไปเสียค่าไถ่เสียค่าเอ่อซื้อรถคืน
โอ้ ครับ
หลายเคสที่เป็นเจ้าของรถเช่าอ่ะ
โอ้
อันนี้คือแบบป้ายแดงเลยยังไม่ทันใช้งานเลยคุณผู้ชม
ครับ ครับ
ส่งไปซะแล้ว โอ้โห ทางโน้นนี่แสดงว่ามีคนรอรับหรือยังไง
นั่นเลยฮะแล้วข้ามไปยังไง แน่นอนว่าช่องทางทั่วไปเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ยคงไม่เอาข้ามไปอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ช่องทางธรรมชาติตรงไหนล่ะครับ
อืม
อยากรู้เหลือเกินฮะ
ผมบอกเลยพี่เดียว แม่น้ำกั้นระหว่างไทยกับ เมียนมานะละแวกนั้นน่ะโดยเฉพาะฝั่งแม่สอดฝั่ง
ครับ
จังหวัดตากเนี้ยอำเภออื่นๆนะ
ครับ
โอ้ยบางทีเนี่ย ช่วงน้ำแห้งๆนะ
มันแคบมาก
เดินผ่านนี่น้ำยังท่วมไม่ถึงหัวเข่าเลยนะคุณผู้ชม
มันแคบจริงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
แพยนต์ใช่ไหม
ไม่ต้องแพ้หรอกน้องแป้งขี่ลงไปยังได้เลย
อืม มันมันแคบมากนะฮะ
<laughs>
<laughs> แม่น้ำเมยเนี่ย
แต่ จะไม่เห็นจริงๆเหรอครับ
อืม
คนแถวนั้นจะไม่เห็นตอนที่ข้ามไปข้ามมาอะไรอย่างนี้นะ
เออกลางคืนกลางคืนหรือเปล่า
โอ
อื้ม
แม่แต่ว่าสุดท้ายหนุมานกองปราบก็ไปจัดการ
ครับ
ต้องถึงมือหนุมานกองปราบก็เนี่ยอาวุธปืนเพียบ
เจรัตไม่รอดนะเจรัตอืม
อืม
มันส่งผลเสียนะครับ เพราะว่าจะทำให้ชาวบ้าน หรือคนในละแวกนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะอนาคตเนี่ยไฟแนนซ์หรือโชว์รูมเขาอาจจะขายรถยากขึ้น
ครับ
บางทีคุณมีตังค์
ใช่
อืม
พร้อมซื้อ คุณมีเครดิตพร้อมผ่อนเนี่ยเขาอาจจะไม่ขายให้คุณก็ได้
อืมอืม
หรืออาจจะถูกเรียกเงินดาวน์เยอะขึ้น มันส่งผลกระทบนะครับ
อื
อืม
อืม
เนี่ยชาวบ้านไปทำเรื่องดาวสุดท้ายมาอะไรผ่อนผ่อนกุญแจเองผ่อนลมเงี้ย
ม ๆ ๆออกรถยาก
ครับ
อืม ค่ะไม่ผ่อนก็เสียเครดิตเนาะ
อ่า
โดนฟ้องนะคะ
ฮะ
แถมมีการแบบว่าเดือดร้อนเรื่องเงินนี่แสดงว่าปล่อยกู้ด้วยหรือเปล่า
มา ในปล่อยกู้นอกระบบอะเนาะเออ
อ่า <chuckles>
นี่ต้องดูความผิดตรงนี้อีกเหมือนกันนะฮะ
ครับ
มาถึงเรื่องราวฮะที่น้องแป้งเขาไปรับเรื่องมา
อืม
เออคนหน้าตาดีเชื่อใจได้ไหม
อย่ามาหลอกกันนะครับ
เชื่อหนูได้นะคะ หนู
เออ
อืม <chuckles>
ไม่หลอก <laughs>